ถ้าไปทางนี้ไปโอมหลับบ่อยนี่
นี่แบบนี้เอ๋
เออนี่โอเค
สวัสดีครับ
เลยเลยเลย
ท่านผู้ชมครับผม บรรยากาศรอบข้างผมตอนนี้ฝนตกนะครับ ขออนุญาตนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ฝนตกๆแบบนี้ต้องกินครับสี่ซองครับ รสหมูสับต้มยำน้ำข้นครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวก็กลับมากินนะ คนมาอยู่ง่ายเหรอ แต่เกียว่างเวลาเดียว
ไม่ อืม อากาศร้อนๆฝนตกๆมาม่าช่วยได้ครับ กินง่ายๆสไตล์นายโย่งครับ
เดี๋ยวสวรรค์พากันมามาลงเลย
เข้มข้นเอา ว่าแล้วมันลืมอะไร
ลืมอะไรอ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงลืมลืมลืม
ลืมอะไรอีกอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ ไม่ได้ใส่ไส้กุนเชียงไอ โอ้โหไม่ได้ใส่พริกผง
ลืมอะไรไม่ลืม ขอโทษจริงๆครับ ผมขาดมันไม่ได้จริงๆขออนุญาตใส่เลยนะครับ อย่างอื่นไม่ว่ากันแต่ถ้าขาดพริกป่นนี่คือขาดใจเลย แม่กินตั้งนานเพิ่งนึกออก
อืม
ต้องผสมพริกป่นครับ โอเค พริกป่นไร่ทิศยี่สิบห้าบาทเมื่อก่อนตอนนี้สามสิบแล้วนะครับ ไป พริกป่นพริกป่นพริกป่นอร่อยอร่อยอร่อย
ไปติดคนอีกแล้ว
อืม
อืม
ขึ้นเลย
เผ็ด เทศบาลมาลงต้นไม้แล้ว ไม่รู้พุ่มจัดจัดพุ่มตรงไหนเทศบาล ต้นไม้มาลงรอไว้แล้ว
เห็นต้นไม้อะไรอ่ะ
ต้นไม้ห่างแก้วกฐิน
เหลือเวลาตั้งหลายวันเลย
เจ็ดแปดวัน
ไง นับยังไงเจ็ดแปดวัน
หกวัน ก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่เอง
เออใหญ่
สิบเอ็ด
ใหญ่สิบเอ็ดวัน
สิบวันนู่น
เนี่ยสิบวันเออทำไม
สิบวันสิบเอ็ดวัน
ทำไมต้องน้ำเราก็มาปลูกไว้รดน้ำไป เทศบาลไม่ว่าง ให้ปลารดน้ำไป
ไม่ขนาดนั้นหรอก
นี่ก็ว่าปลามาบริจาคก็ไม่ได้ ยกหรือยังอ่ะ
มาม่าร้อนๆครับ ยังร้อนอยู่เลย อืม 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 ตาย
เดี๋ยวไปยัง หมดแล้วไปย่องไป เอาตรงพริกก็หกเเหรียญ
นำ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  ไปก่อนไปก่อน
มีไหมอ่ะมีไหมอ่ะตรงพริก โอ้ไม่เห็นได้กินเลย ไม่เห็นได้กินเลย
อืม อย่าได้บอกเลยครับอร่อยมาก อืม โอ้ อร่อยถูกปากเลย อืม อ่า อ่า อืม โอเคครับผม หมดละ อืม เหลือแต่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมานั่งทดกินเล่นๆเนาะ อ่ะ ก็พอดีว่าฝนตกๆด้วยหิวครับ เห็นมาม่าอยู่สี่ห่อก็เลยต้มน้ำร้อนกินมาม่านะครับ โอเค ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่ากินง่ายๆสไตล์นายโย่งนะครับ มีคลิปอะไรต่อไป ที่จะลงในอนาคตก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะครับจะได้ดูคลิปต่อๆไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ ใต้คลิปนะครับผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับโอเคนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ